สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 72 ครับ วันนี้เฮาก็อยู่นี่ครับผมนี่เขียนเสื้อไว้อย่างดีครับ ลวงศรีคุณพี่น้องเห็นบ่ครับ แล้วครับ จุดเฮาสิไปครับผม ไกลเติบครับ ยางมาจากตะฟังกับประมาณ2 กิโลกว่า ถึง3ครับผม มาอยากเติบครับ ผมขึ้นเร็วมากครับวันนี้ ขึ้นไวครับ สองมือแค่นั้น ขึ้นมาสูงแล้วครับ นี่ คือเสี้ยนตักปลาของเขา กำลังกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับ ดูครับ โซนนี้สิเป็น ตักปลาโดยตรงครับ ตรงสอนโดยตรง เสี้ยนตรงซ้อนอยู่ตรงนี้ครับ จุดใหญ่
หายละ
มันอยากล่องหรอปะ
หนาว
มันอยากล่องน้ำหรอปะ
เห็นปลาใหญ่
เอาขึ้นมาสู้ FC เลยไอ้ ตรงไปเรื่อยๆครับ ตักไปเรื่อยๆนี่คือ การตรงซ้อนครับ
ดาร้อนเลยมันมาก
ครับ โอ้ยเสียงน้ำเว้ย วุ่นวุ่นมากคุณ โอ้ย เปลี่ยนขนาดเนาะบัดนี้ เปลี่ยนขนาดแล้วครับ ปลาเปลี่ยนขนาดแล้ว
โอ้ข้าถึงที่หนักถึงมันคือ
เปลี่ยนขั้นครับ
เออ
แล้วมาถือเราก็เลย
อัน
เปลี่ยนสอนอันใหม่
ก่อนมันหันมันตาน้อยปวดเอาตาใหญ่ลง
จะเอาไปไงบัดนี้
ตาตัวนี้สิถือปลาใหญ่ตาสิตาตีที่ประทัน
<laughs>
เฮ็ดฮอดแต่หัวหินอยู่หั่น
เอา
แล่นเร็วที่หนอ
<laughs>
ตาบ่ทัน ตามใหญ่เด้อแล่นเร็ว
ลุ้นกันไปครับ
คืออยู่บ่ตักมันผู้ขึ้นมามันคืออยู่บ่
จะนอนตัวนึงรอดจอย เอาขึ้นมาหอดรอดชุดลงหัน
ว่าได้เบื้องซ้ำยังล่ะ
ลงหัน
หลอดพุดเลย
ลงนี่
บ่ได้
เด็ด
ไปหาเพิ่นที่เราแล้วน่ะ แล้วตักมาเดินมาเลย มันอยู่ที่มันเย็นแล้ว
อาจารย์ลงก่อน
โอ้ยธรรมดาล่ะอาจารย์หามองไหน
โอ้คนผู้เสือเหลืองไปอยู่พุ่น
อาจารย์เราจักมองเนี่ย
แม่น
โอ้เราสิบ้านแห่บ่น่ะ
ให้ บ่ไอ้สิลงตักมัน
เราจักมองเลย
ตักบาดหางไม่งอด
อ๋อ เรายางไวไว
ว่าอาจารย์แขนขึ้นแล้วว่ามันตีบ่
โอ้
เอาปักเยอะ ทีนี้มาล้างตามัน ว้าวมันควรแจ้งว่ะ ดูดู ถือไว้บ่นี่ ถือไว้สิ ลงลุมกันนี่ ของหน้าบ้านเดียวตามไปตามเนาะ ในใจนี่จะได้ปลาหยังในใจอัน
ตาใจอยากได้ปลาหยัง
บ่ในใจจะได้ปลาหยัง ปลาหนังบ่หรือปลาเกล็ด ปลาเกล็ดก็ไล่ไปปลาตะปูขึ้นแล้วขึ้นไป หรือปลากระแตบ ปลาทูยังงงอยู่เลย ปลากระแตบปลากล้วยหนูบ่
โอ้นั่นกันเห็นแบบ
เอาแห้งเนาะที่ผม
ต้องมาแต่
สูบอยู่
ออก
น้อยๆมันดี
ไม่มันดึงมันวะ
เปลี่ยนคิวครับ <laughs> โอ้ยเกือบได้ช็อต
ซ่อนไม้ซ่อนไม้
โอ้ยไปย่างเลยเนาะ
จะได้ตอนเด็ดได้ดิ
ปุดหลด
ขนาดนี้ ได้
โอ้ยมัน
แล้วก็เนี่ยบดบาก็ตรงถึงน้ำมัน
ดีดึงเลย เออปลดปลาแล้วก็นั่งหัวซุ้มกัน
ปลาฟึดไปโหลดมันบ่มังหัน
บดปลา นี่เห็นตีนกินเนี่ยบ่ว่ายัง
โอ้เศร้า
จังว่าน้ำถึง
บอล
นั่นนี่
อันนี้
อันนี้
เต้นเขาเลย
ไอยอน หนึ่งตัว
เต้นเขาเลย
อันนี้
ตัวปลา เบิ่งไว้เบิ่งไว้
นาด
เด้อเจ้าเบิ่งไว้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรอมานาน
ดีดปึ้งโหลด
หนึ่งราย
ไอ้แก้ว
เดี๋ยวลงปลา
ลง
บอกว่ามันดีดปึ้งเหรอตัวนั่น
เสร็จแล้วหนึ่งราย
ได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
เอาละเด้ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเอา
พ่อใหญ่เห็นเบิ่งแม่ของใหม่น่ะ
เห็นแล้วบาทนี่เห็นแล้ว
เสียเขามีบ่มาสู้นะ
โอ้ย
เอาสลับกันทันทีเลยบ่นี่บาทนี่
เจอมวยคือกันเนี่ย
หมานทันทีเลย
มาทันทีเลย
โอ้สลับทีมเลยบาทนี่ปั๊บเลยเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนโตเปลี่ยนโต
เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้เปลี่ยนตัวแบบกระทันหัน
แบบตัวนึงเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเสิร์ฟ
สวมเลื่อนดิเราสวม
เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟ
แล้วก่อนนะสวมอุปกรณ์ safety
ต้องการอีกว่าที่เปลี่ยนหนึ่งขอโทษ
เปลี่ยนทันทีเลยครับ
เจ็บก่อนเจ็บก่อน
เอาเข้าบาทนี่ใส่หนึ่งตัวละ
โอ้
เอากระโซ่ขาวๆให้ FC เบิ้งแน่ <laughs> เจ้าสิได้เบิ่งเจ้าของเอาละบัดนี้
เจ้าของแน่บัด
เสียตักปลาเฮาครับพี่น้องครับ
เอาไหนเอาไหน
เอาได เอามาให้เพิ่นเบิ่งได้
โอ้คนเจ็บ
ตัวปลาตัวปลา
มาเด้
ตาปู
ปลายังก็เด้
ตัวปลา
ปลาตาปู
ปลาตาปู
ตัวปลาตาปู
อันเด้
ตาปู
หมันแล้วได้หนึ่งตัว มันสิได้เศร้าเพื่อกันบ่
ยัง
กันตาปลาเก็ด
พ่อ
กันปลาเก็ด
ตัวน้อยก็ตักไปอีก
นี่ปลา
ปลาเก็ดนี่ให้อยู่ต่อ
ตัวมี
แม่น
อ๋
สมควร
ปลาหนังนี่
อ มันมีสมควรเนาะ
ตั้งได้ขึ้น
เหลือจนเหลือกระตาก็บ่ได้
เอาแต้มที่สองแต้มที่สอง
เออเอา โอ้ ปลาเก็ดให้อยู่ต่อแต่เป็นปลาย้อนให้หยุดจึก
ปลาหนังตัวเดียว
โอ้ ตามแต่ตกลงกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางใต้ คือล่วงพญผล เสียนแหไปใช้เบิดบู ประมาณนี้ครับ
ไปหาตัวหน้าแล้ว
ตักปลาตักปลา โอ้ยน้ำโขง โอ้ วุ่นวุ่นเลยน้ำโขงขึ้นเร็วครับพี่น้อง สีคุณ จะเอียงต่อเอียงลอยมา โอ้ย โอ้ ให้ชะลอซะก่อนครับน้ำมาแห้ง โอ้สำเร็จผลละบาดที่สองเลยไปย้อน โอ้ย
จักมันนี่ที่สิให้มันเอาอยู่อื่น
มาแล้วมาแล้ว
เยอะ
เอาจนได้ครับ
ช่วงมันมา
เอาจนได้เอาจนได้
ความพยายาม บุ้ยไปย้อนไปย้อนครับไปย้อน สองตัวเลยรอบนี้ไปย้อนใหญ่ ปลาย้อนปลาย้อน
ยังไม่ทางเรือมันเบิด
โอ้โถ รวมเป็นสามเนาะหอดคิ้วเจ้า
จ้ะ
สามแต้ม
ยังข้างหลังตามแต้มตามแต้มอยู่หลังมัน
ว่างสอนทันทีเลยเนาะ <laughs> ผู้ไม่ไปบ่นี่
ที่เลยไปย้อน
ปั่นกัน
<laughs>
โอ้เป็นขอตกลงพิเศษครับ
พอได้ปน
<laughs> ของเซียนตักปลา คิ้วปลาบ่บ่นี่
แม่น
อ๋อหอดคิ้วปลาแล้วบ่
เตรียมคิวเพิ่น ก็เฮ็ดงานเพิ่น
โอ้หลายๆเติบอยู่ตัวนั่นกระช่างเราก็ได้ โอ้มันพอมันอยู่ตัวซะเนี่ย อ่ะเราสวม อุปกรณ์ safety แล้ว
เขามาตักเหรียญอยู่เด้อ
ปลาเรา
ไม่อยากเขามาตักเหรียญอยู่ นี่เหยียดนี่เหยียด
สวมใส่เอวแล้ว
มันตักแบบไหนคือตักขูดวะ
เนี่ย
<laughs>
ลากมันลง
เอาทางเงามันตัวลง
หอดคิ้วปลาแล้วบาดนี้
ก็บอกแตงโมจุ่มน้ำเดี๋ยวของคือว่าจุ่มแน่อหย่างมันนั่น ที่น้อยก็ดีดหนีบมืออีกคือว่าน่ะ
<laughs> มันแหละ สามเลยจ้ะ
เออพูดเลย ตัวล่างพูดนั่งอยู่ร่วมกัน
งานนี่ข้าง
พูดบอกพูด
ไอ้ก็แค่
เออ
พี่ไปหอด
หลอด หลอด มาเป็นหมู่กัน ให้โต
มาเป็นคู่เลยบางหัน
โอ้ผมโจไว้ซะก่อนเด้อ
<laughs>
หายมันพ่วงลางขึ้นพุ่นว่า
ไม่แห้งขนาดเลย
เอ๊ะ
พ่อเขามาแล้วน้ำมาแล้วไม่หมด
ไม่ผมมาแล้วนะ
น้ำมา อุปกรณ์ safety นะ
โอ้โหโอ้
เอ๊ะเราได้น้ำเขาและบัดนี่โอ้ ปลายอนหนึ่งตัว
เขาบอกแล้วเอาไปเหยียบห้อยหอย
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
เอาแก้วเอา
ได้
มาเลยแก้ว เขาพอบอกเขา
ให้เราเศร้าอยู่ป่ะ
เศร้าแล้ว
โอ้
ปานัง
เบิด ปลาดัง
แก้ว
ปลาดังต้องหยุดครับพี่น้องครับนี่
ปานังต้องหยุดแล้ว
โอ้
เพิ่นกดดันหลาย
เป็นกด โอ้
ยันไหลสั่น
เศร้า
เปลี่ยนผู้ใหม่เลยครับบาดนี้
แล้วเพิ่นเสียเป็นไงนะเสียเด็ก
เอาครับบาดนี้เราได้แล้วถึก ยุบสภาครับ เปลี่ยนผู้ใหม่ครับ เข้ามาบริหารต่อ นี่ผู้ใหม่ครับบัดนี้ <laughs> ตามข้อตกลง สนธิสัญญาครับ
โอ้สาวเลยขึ้นถือไว้ใช่ปะ
เรื่องประเทศได้น่ะ พอดีแล้ว มันที่หัวควรอยู่
เป็นข้อตกลง
รอบนาวันนี้คือลุงหลินลงอีกแล้ว
สนธิสัญญา โอ
วันนั้นเขาอยู่คนแล้วหลังเขาคนเฮ็ดงานแล้ว
้ ให้ถือไว้ได้เศร้าไว้ครับพี่น้องครับดิ
ร้านแล้ว โอ้มันคือที่บ่าแล้วมันว่า เขาเห็น ร้านเห็นแล้วว่าคือที่บ่า กล้าว่าเราหัวควร มาบ้านเกิด
ถือไว้ ได้งดไว้
โอ้ยี่ห้อนี้
เศร้าไว้ครับไผถือไว้ ตามสนธิสัญญา หลายลบหลายเราแล้วครับผู้ประมาณกับประมาณได้อีก <laughs> เครื่องสมองเลยโอ้ถือเลย เพิ่นผู้มานี่สั้นขาถาอยู่นี่ <laughs> สั้นขาถานะครับ
ปาก
คือน่านได้แท้นอในใจเราคิดว่าน่านได้แท้นอ
มาแล้วแล้วมัน กูเด้กูเด้แล้ววะ กูเด้แล้ววะ เอาลงมาได้กูเด้
เอาถ่ายคลิปขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม เราไปเจอกัน EP ต่อไปครับผม
เวลากระทิงดอก
จบคลิปเลยได้ ประเทศดินก็เป็นได้ต้นเพชรเหมือนกันเนี่ย
ไปเจอกัน EP ต่อไปครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ